รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ เจอกันเช่นเคยกับเรื่องราวของความเด็ดรอบเมืองไทย ในรายการทีเด็ดเมืองไทยกับผมเอิร์ธสันดิธิสุขนันท์ครับ การมาเที่ยวทะเลแบบนี้นะครับ หลายๆคนก็บอกว่าหลงรักทะเลครับ แต่วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับคนกลุ่มหนึ่งครับ เขาก็มีความรักในทะเล รักในธรรมชาติ แล้วเขาก็ไม่อยากจะรักแค่กลุ่มของพวกเขาครับ เขาอยากจะบอกให้กับนักท่องเที่ยวว่าถ้าอยากจะรักทะเลและเที่ยวทะเลแบบอนุรักษ์ต้องทำอย่างไร เขาเลยรวมตัวกันครับในการทำการท่องเที่ยวทางทะเล แบบรักทะเลอย่างแท้จริง แล้วก็ตั้งชื่อน่ารักมากนะครับ Love Andaman ปัจจุบันนะครับ Love Andaman เป็นบริษัทนำเที่ยวทางทะเลที่เน้นเรื่องของการอนุรักษ์ธรรมชาติอย่างแท้จริง เขาเริ่มต้นแรงบันดาลใจนี้ได้อย่างไร เดี๋ยวรอติดตามกับช่วงทีเด็ดเมืองไทยนะครับ แต่ว่าช่วงแรกรายการเหมือนเดิมเช่นเคยครับ มีเรื่องราวเด็ด ๆ อื่น ๆ รอคุณอยู่ไปติดตามกันก่อนครับ
สนับสนุนโดยกล้องวงจรปิดโอกามิ ตัวจริง ชัดเจน
I'm yelling timber, you better move. You better
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบเจอกับผม F ธัญนพเหมือนเช่นเคยนะครับในช่วงทีเด็ดอาชีพนั่นเองครับแน่นอนว่าช่วงนี้นะครับผมจะมีทีเด็ดดีๆไอเดียโดนๆมาฝากคุณผู้ชมครับเพื่อให้คุณผู้ชมนั้นได้นำไปต่อยอดในการประกอบอาชีพนั่นเอง ซึ่งวันนี้นะครับผมมาอยู่ที่จังหวัดชลบุรี ขึ้นชื่อว่าจังหวัดชลบุรีครับมีสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงทางทะเลนะครับซึ่งส่งผลให้ผลิตภัณฑ์ที่เชื่อมโยงกับทะเลนะฮะการท่องเที่ยวที่นี่ได้รับความนิยมไปตามๆกันครับเหมือนกับอีกหนึ่งอาชีพ ที่ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูในวันนี้เขาตั้งอยู่ที่นี่นะครับคุณผู้ชมครับ ตั้งอยู่ตรงต้นยางที่สูงเด่นเป็นสง่าอยู่ตอนนี้ครับ นั่นก็คือกลุ่มผ้าบาติกบ้านยางงามนั่นเองครับ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับคุณผู้ชมกลุ่มนี้นะครับเขาไม่ได้ทำเป็นอาชีพเสริมอีกต่อไปครับแต่ว่าทำเป็นอาชีพหลักแล้วละครับและผ้าบาติกของเขาเนี่ยมีชื่อเสียงนะฮะเรียกได้ว่าทำให้จังหวัดชลบุรีนั้น มีผ้าบาติกสวยๆให้คนที่มาเที่ยวนะครับได้ซื้อฝากติดไม้ติดมือกลับไปเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว เห็นเขาบอกว่ามีลายต่างๆ มากมายครับและที่สำคัญเขาเพ้นท์ด้วยมือ 100%เลยทีเดียวเอาเป็นว่าอย่ารอช้าเลยครับเดี๋ยวเราไปพบเจอกับแม่บ้านกลุ่มนี้กันเลยดีกว่าครับไป เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสวยใช่ไหมครับกับภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นไปเมื่อสักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูมาพูดคุยกันว่าผ้าบาติกที่สวยๆแบบนี้นะฮะเขามีวิธีมีขั้นตอนการทำยังไงเอาละครับ แล้วตอนนี้ผมก็มาอยู่กับผู้ใหญ่แป้นนะครับประธานกลุ่มผ้าบาติกบ้านยางงามนั่นเองครับสวัสดีครับผู้ใหญ่ครับ
สวัสดีค่ะ
โหสวัสดีสาวๆทุกคนด้วยนะครับถามก่อนเลยว่าจุดเด่นของผ้าบาติกบ้านยางงามเนี่ยคืออะไรครับ
ก็คือลายทะเลค่ะที่ส่วนใหญ่ที่จะสั่งแล้วขายดีที่สุดค่ะ
ครับ
คือลายทะเล
อ๋อเพราะว่าที่นี่คือจังหวัดชลบุรี
ใช่ค่ะ
นะครับก็นำจุดเด่นของสถานที่ท่องเที่ยวของที่นี่เข้าไปใส่ในผ้าบาติกถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
และในส่วนของความสวยงามหรือว่าเทคนิคการทำเนี่ยแตกต่างจากผ้าบาติกทั่วไปยังไงบ้างครับ
แตกต่างเราเน้นในสีในเรื่องของสีเราเน้นกลุ่มอื่นเขาจะไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่เขาก็จะเอาสีของคน
ครับ อ๋อมีผู้ใหญ่มีตัวอย่างให้ดูไหม
มีตัวอย่าง
มีไหนอยู่ไหนฮะอยู่ไหนอ๋อนี่โอ้โหนี่
ค่ะตัวอย่างค่ะ
นี่เองนะครับผม
คือจุดเด่นค่ะ
ครับโอ้โห
ของเราจะเน้นในสี
ครับแล้วก็ลวดลายนี่แปลก
ในลวดลายค่ะ
นะครับคือส่วนใหญ่ผมจะเห็นลายผ้าบาติกเขาจะซ้ำๆกันเดี๋ยวเรามาดูนี่กำลังทำกันอยู่เลยนะผู้ใหญ่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อุปกรณ์ในการทำมีอะไรบ้างครับผ้าบาติกเนี่ย
อุปกรณ์ในการทำมีเทียนสำหรับเขียนผ้าบาติก
ครับ
เทียนเสร็จแล้วก็มีสีของผ้าบาติกก็ต้องเน้นในสีก็คือสีนี้จะมาจากภาคใต้อย่างเดียวเลย
ครับ นี่คือผ้าบาติกที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับครับผู้ใหญ่ผืนแบบนี้ใช้เวลาทำประมาณเท่าไหร่ฮะ
เสร็จแล้วค่ะ ผืนแบบ
เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนต้นจนจบเลยนะ
วันหนึ่งประมาณ40ผืนได้ต่อคน
โอ้จริงเหรอครับโอ้ทำได้เร็วขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
จริงค่ะ จริงค่ะได้
จริงเหรอครับผู้ใหญ่เพราะว่าผมบอกกับคุณผู้ชมไปตอนต้นรายการว่าผ้าบาติกที่เนี่ยจุดเด่นคือทำด้วยมือ
ค่ะ <chuckles> ทำด้วยมือ 100% ไม่มีอะไรเพิ่ม
100% และสามารถทำได้ 40 ผืนต่อวันเลยเหรอ
ต่อวันค่ะ
โอ้โหนี่สุดยอดมากเก่งมากๆเลยนะครับที่นี่ก็เปิดสอนด้วยถูกไหมฮะเป็นยังไงบ้างฮะ
ค่ะ เปิดสอนค่ะเปิดสอน
เปิดสอนวันไหนยังไงบ้างฮะ
เปิดสอนจันทร์ถึงศุกร์ค่ะเสาร์อาทิตย์เราจะหยุดกันค่ะ
ครับผม อ๋อจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับผู้ใหญ่
9 โมงเช้าถึง5โมงเย็น
ใช้เวลาเรียน
ใช้เวลาเรียน
1 วันเป็นไหม
1วัน1วันไม่เป็น3วันค่ะ
ต้อง3วัน
ต้อง3 วัน
ก็คือคุณผู้ชมที่ดูอยู่
ค่ะ
ที่ว่างงานเนี่ยอยากจะมีรายได้เหมือนกับทางกลุ่มเนี้ย
ค่ะ สนใจได้ค่ะ
ก็ใช้หาเวลาสัก3วัน
3 วันค่ะ
รวมตัวกันมาก็ได้ใช่ไหมฮะ
รวมตัวกันมาได้ค่ะค่ะ
เอาละครับผู้ใหญ่ปิดท้ายนะครับอยากให้ผู้ใหญ่เนี่ยเป็นตัวแทนของสาวๆในกลุ่ม
ค่ะ ค่ะ
ฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยที่ดูอยู่ที่บ้านอาจจะว่างงานหรือว่าอาจจะมีฝีไม้ลายมือในส่วนของการทำงานศิลปะขีดขีดเขียนเขียนอยู่ที่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
อยากให้ผู้ใหญ่เนี่ยเชิญชวนมาทำผ้าบาติกครับเชิญครับ
ค่ะถ้าสนใจนะคะเชิญนะคะถ้า เวลาว่างก็เชิญชวนให้มา ทำผ้าบาติกกันนะคะมีรายได้ดีจริงๆค่ะ
เอาละครับแหมเอาวันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่นะครับแล้วก็สมาชิกทุกๆคนมากๆเลยที่มาถ่ายทอดความรู้ในการทำผ้าบาติกให้กับคุณผู้ชมซึ่งผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆคนเนี่ยมีผ้าบาติกใช้กันทุกบ้านอยู่แล้วนะครับเพราะว่าสวยงามแบบนี้แต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
อย่าแค่ใช้เฉยๆมาเรียนนะฮะ
มาเรียน
ยังสามารถสร้างรายได้จากผ้าบาติกได้อีกด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่มากๆเลยนะครับขอบคุณครับผู้ใหญ่ครับ
ค่ะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับสำหรับทีเด็ดอาชีพในวันนี้นะครับเรียกได้ว่าเราได้มาเห็นความเข้มแข็งนะฮะของกลุ่มที่เขารวมตัวกันนะครับแล้วก็แก้ไขปัญหากันและที่สำคัญเนี่ยผู้ใหญ่นะครับไม่เคยหยุดนิ่งมองหาอะไรใหม่ๆตลอดนะครับเดินทางไปศึกษาหาความรู้จากที่ต่างๆนะครับแล้วก็นำมาปรับใช้ในกลุ่มจนกระทั่งตอนนี้ผ้าบาติกของที่นี่นะครับมีชื่อเสียงที่สุดในจังหวัดชลบุรีเลยครับสำหรับคุณผู้ชมที่ดูอยู่นะครับอยากสนใจอยากจะมาลองเรียนสามารถติดต่อผ่านรายการของเราได้มาได้เลยนะฮะเอาละฮะวันนี้หมดเวลาของผมในช่วงทีเด็ดอาชีพนะครับคุณผู้ชมกลับไปพบเจอกับพี่เอิร์ธกันต่อเลยครับ